ใน BOOM Collagen Plus ของเราเนี่ยครับก็จะนำสารต่างๆเนี่ยที่สำคัญเนี่ยครับมาใส่ไว้ที่วันนี้ก็จะเล่าให้ฟังครับตัวแรกที่เราใส่ไว้ก็คือคอลลาเจนไดเปปไทด์นะครับจะมีอยู่500มิลลิกรัมครับตัวนี้ครับมันจะมีโมเลกุลเฉลี่ยที่เล็กมากๆเลยมันจึงไม่ถูกย่อยสลายในกระเพาะหรือพูดง่ายๆก็คือว่าเวลาเราทานเข้าไปครับมันจะมีการดูดซึมผ่านกระเพาะอาหารเราเนี่ยนำเอาไปใช้นะเข้าสู่กระแสเลือดได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับแล้วนะครับเขายังช่วยในการยับยั้งความเสื่อมของคอนโดไซต์หรือเป็นตัวที่สร้างกระดูกอ่อนนะครับในข้อต่อของเรานั่นเอง เราต้องรู้อย่างนี้ครับว่าคอลลาเจนเนี่ยมันจะมีหลักๆที่ใช้กันอยู่เนี่ยมี2 type เป็นคอลลาเจน type 1กับคอลลาเจน type 2ส่วนใหญ่นะครับเราก็จะเข้าใจกันว่าคอลลาเจน type 2เนี่ยเป็นคอลลาเจนที่ช่วยเรื่องข้อต่อนะครับคอลลาเจน type 1เนี่ยก็จะช่วยเรื่องผิว แต่ลึกไปกว่านั้นครับในคอลลาเจน type 1โดยเฉพาะที่เป็นไดเปปไทด์ที่มีโมเลกุล2ตัวเนี่ยครับเขาช่วยเรื่องข้อได้ด้วยฉะนั้นหลายๆคนที่มีปัญหาเรื่องข้อแล้วเราแนะนำให้ทานตัว BOOM Collagen นะครับถ้าไปเจอคนมีความรู้นิดนึงเขาก็อาจจะถามเราว่าอ้าวมันช่วยเรื่องข้อได้ด้วยเหรอมันไม่มีตัว type 2อยู่ในนี้ทำไมถึงช่วยเรื่องข้อเราก็ได้ชี้แจงให้เขาได้ทราบได้ว่าเพราะเราเป็นคอลลาเจนไดเปปไทด์นั่นเองนะครับมันถึงช่วยเรื่องข้อโดยไปซ่อมตัว chondrocyte ให้เราด้วยนะครับแล้วก็ยังทำหน้าที่นะครับกระตุ้นนะครับนอกจากซ่อมแซมข้อต่างๆแล้วมันก็ยังช่วยเรื่องผิวหนังตามหน้าที่ของเขาโดยตรงได้นั่นเองนะครับตัวที่2ที่เราใส่ไว้ก็คือคอลลาเจนไตรเปปไทด์นะครับคำว่าไตรก็คือ3มันจะมี3โมเลกุลมันก็จะใหญ่กว่าไดเปปไทด์ขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับแม้โมเลกุลเขาจะใหญ่กว่า คอลลาเจนไดเปปไทด์ก็ตามนะครับแต่ประสิทธิภาพในการซ่อมแซมนะครับฟื้นฟูและบำรุงของเขาเนี่ยก็ยังทำงานได้ดีเช่นเดิมนะครับแล้วยังช่วยเรื่องข้อได้เช่นเดียวกันนะครับถึงแม้จะเป็นไตรเปปไทด์เนี่ยก็ยังไปช่วยเรื่องข้อได้นะครับทำงานร่วมกับไดเปปไทด์นะครับงั้นมันก็จะช่วยเรื่องข้อต่อนะครับเส้นเอ็นให้แข็งแรงนะครับแล้วก็ไปบำรุงรากผมนะครับไปบำรุงผิวพรรณนะครับนั่นคือหน้าที่หลักของเขาเลยนะครับแล้วยังช่วยผิวเราเนี่ยในการป้องกันรังสี UVA UVB นะครับได้มีประสิทธิภาพด้วยนั่นเองนะครับ ตัวที่3นะครับที่เราใส่ไว้ก็คือตัว resveratrol นะครับตัวที่4ก็คือสารสกัดจากเมลอนนะครับตัวที่5ก็คือสารสกัดจากตัวทับทิมนะครับเขาพบว่านะครับสารสกัดจาก resveratrol เนี่ยเราก็พูดกันเยอะแล้วถูกไหมครับว่ามันเป็นสกัดมาได้จากตัวเปลือกองุ่นแดงหน้าที่หลักของเขาเนี่ยก็คือไปกระตุ้นยีนนะครับกู้ภัยที่ว่า SIRT1 ยีนครับไปซ่อมแซมระดับ DNA ให้เรานั่นเองนะครับฉะนั้นตัวนี้มันก็เลยทำให้เราเนี่ยย้อนวัยได้นะครับฉะนั้นในคนที่อายุไม่ได้มากมายแล้วอยากจะย้อนวัยเนี่ยการทานคอลลาเจนก็ได้ผลเช่นเดียวกันอาจจะยังไม่จำเป็นต้องทานตัว BOOM ดีแนกก็ได้นะครับแต่ถ้าคนอายุเกิน 30 ปีขึ้นไปเนี่ยครับการทานทั้งคอลลาเจนด้วยแล้วก็ทานบูมดีแนกด้วยเนี่ยก็จะช่วยกันย้อนวัยให้กับเรานั่นเองนะครับส่วนตัวที่ 4 ที่ใส่ไว้เนี่ยก็คือสารสกัดจากเมลอนฝรั่งเศสนะครับตัวนี้ครับเขาพบว่ามันทำหน้าที่นะครับในการนะครับชะลอวัยเช่นเดียวกันนะครับยังช่วยลดริ้วรอยทำให้ผิวเราขาวเห็นไหมครับลดฝ้ากระนะครับลดสิวนะครับเพิ่มประสิทธิภาพต่างๆในร่างกายเกี่ยวกับโรคของ NCDs ทั้งหลายนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวสารที่มีสำคัญอยู่นี้เขาเรียกว่าสาร SOD ครับซูเปอร์ออกไซด์นะครับ dismutase นะครับที่อยู่ในนี้เขาพบว่ามันเป็นเอนไซม์ที่ดีมากนะครับได้รับรางวัลนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการนะครับผิวหนังเกี่ยวกับเรื่องของความงามนะครับเกี่ยวกับเรื่องของเทคโนโลยีนะครับที่ล่าสุดที่เป็นเรื่องใหม่ที่สุดนะครับในยุโรปนะครับที่เขาได้รางวัลเนี่ย3รางวัลในระดับสากลเลยทีเดียวนะครับฉะนั้นตัว SOD ตัวนี้ครับมันก็เลยจะช่วยป้องกันนะครับไมโตคอนเดรียนะครับคุ้นๆแล้วใช่ไหมครับไมโตคอนเดรียเนี่ยเขาพบว่าในเซลล์ต่างๆของเราเนี่ยมันจะมีตัวไมโตคอนเดรียหรือเตาเผาพลังงานอยู่แต่ว่าพออายุเราเริ่มมากขึ้นมากขึ้นครับเตาเผาพลังงานเราเนี่ยจะมีการสร้างน้อยลงเราก็เลยเกิดความชราภาพลงเกิดโรคเกี่ยวกับเรื่องการเผาผลาญทั้งหลายเช่นเบาหวานไขมันสูงนะครับเกิดภาวะความเสื่อมในร่างกายขึ้นฉะนั้นตัว SOD นะครับมันจะช่วยป้องกันไมโตคอนเดรียเนี่ยไม่ให้ถูกโจมตีโดยอนุมูลอิสระแล้วมันยังช่วยทำให้ตัวไมโตคอนเดรียเนี่ยเพิ่มจำนวนได้และเกิดการเผาผลาญพลังงานได้เต็มที่มันเลยช่วยเพิ่มการซ่อมแซมเซลล์ครับไปทำงานร่วมกับ resveratrol ที่เราทานเข้าไปเนี่ยในการซ่อมแซมเซลล์เราที่เสื่อมทำให้ผิวเราเนี่ยกลับมาดูสดใสขึ้นนะครับแล้วก็มีสารสกัดจากทับทิมสเปนตัวนี้ก็เหมือนกันครับจะทำหน้าที่ในการต้านอนุมูลอิสระนะครับทำงานร่วมกับ resveratrol แล้วก็ตัวของเมลอนฝรั่งเศสตัวนี้ครับทำให้เราเนี่ยฟื้นฟูนะครับภาวะความเสื่อมที่ผิวที่อวัยวะต่างๆเราได้ดีนะครับตัวที่ 6 7 8 นะครับที่เราใส่มานะครับก็คือสารสกัดจากส้มนะครับไม่ว่าจะเป็นสารสกัดจากส้มสีเลือดจากอิตาลีนะครับสารสกัดนะครับจากส้มจากญี่ปุ่นนะครับหรือสารสกัดจากลูกพีชในนี้จะมีวิตามินซีที่สูงเราก็รู้อยู่แล้วว่าวิตามินซีเป็นตัวที่ช่วยในการดูดซึมคอลลาเจนเป็นตัวที่ช่วยกระตุ้นให้ร่างกายเราเนี่ยสร้างคอลลาเจนได้ดีขึ้นนะครับตัวที่ 9 ที่ใส่ลงมาก็คือ L-cysteine L-cysteine เป็นตัวที่น่าสนใจโดยเฉพาะช่วงโควิดที่ผ่านมาครับบางคนอาจจะรู้จักในนามของ NAC นะครับ N-acetylcysteine ก็คือตัวเดียวกันเวลาเรากิน N-acetylcysteine ครับร่างกายจะย่อยสลายจนกลายเป็น L-cysteine ก็เพราะว่า L-cysteine เนี่ยเป็นสารตั้งต้นของร่างกายที่ดึงเอาไปสร้างกลูตาไทโอนนะครับ และตัวเขาเองก็เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วที่สำคัญคือเขามีบทบาทสำคัญนะครับ ในการดีท็อกซ์สารพิษที่ตับที่ปอดที่ผิวหนังให้เรานั่นเองนะครับ เราก็เลยใส่สารตัวนี้ลงมาด้วยนะครับ ตัวที่ 10 นะครับกับที่ 11 ก็คือตัวกาแลคโตออลิโกแซคคาไรด์ที่เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ กับตัวที่ 11 เป็นตัวแอสตาแซนทีน แอสตาแซนทีนนะครับเขาทำมาจากตัวสาหร่ายแดง สาหร่ายแดงเนี่ยเป็นสาหร่ายเซลล์เดียวที่ขึ้นในน้ำตื้นครับ นักวิทยาศาสตร์เขาไปสังเกตเห็นครับว่ามันมีสาหร่ายชนิดหนึ่งมันขึ้นอยู่ในน้ำตื้น ตอนที่มันอายุไม่เยอะครับ มันกลายเป็นสีเขียว แต่พอมันอายุเยอะมากขึ้นเยอะมันเปลี่ยนตัวเองกลายเป็นสีแดง แล้วเขาพบอะไรครับ เขาพบว่าการที่มันเปลี่ยนเป็นสีแดงเนี่ย เพราะมันอยู่ในสาหร่ายน้ำตื้น มันโดนแสงแดดอย่างรุนแรงครับ มันเลยเปลี่ยนตัวเองให้เป็นสาหร่ายแดง เพื่อปกป้องรังสี UV นักวิทยาศาสตร์ก็เลยไปสกัดเขานะครับมาเป็นอาหารเสริมให้เราทาน พบว่าการกินสาหร่ายแดงเนี่ยได้ผลในการต้านอนุมูลอิสระที่ดีมาก ได้ในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระต่างๆ มากมาย แต่ผลอันหนึ่งที่ดีมากเลย เป็นตัวต้านรังสี UV โดยการกินครับ เป็นตัวปกป้องแสงแดดโดยการทาน โดยไม่ต้องทาไปที่ผิว ฉะนั้นเราก็เลยเติมตัวนี้ไปด้วยเพื่อช่วยในการปกป้องผิวเราตั้งแต่ต้นนะครับ ขับล้างสารพิษดูแลผิวป้องกันรังสี UV แล้วก็ทำให้ผิวเราเนี่ยดูสดใสและขาวกระจ่างด้วยนะครับ ส่วนตัวของกาแลคโตโอลิโกแซคคาไรด์ตัวนี้ครับ เป็นสารนะครับที่สำคัญเป็นพรีไบโอติกที่เป็นอาหารของโปรไบโอติกนะครับ ปกติสารตัวนี้จะมีอยู่ในน้ำนมแม่นะครับ ค่อนข้างมาก หน้าที่ของเขานะครับเป็นตัวเลี้ยงนะครับของแบคทีเรียที่ดีนะครับ ในลำไส้ใหญ่ของเรานะครับ จะช่วยป้องกันเชื้อโรคที่ไปเกาะเพิ่มจำนวนนะครับ ในลำไส้ใหญ่ของเรานะครับ แล้วก็เป็นตัวกระตุ้นนะครับภูมิต้านทานนะครับ ให้กับเรานั่นเองนะครับ ฉะนั้นมันเลยช่วยทั้งในเรื่องของการกระตุ้นของแบคทีเรียที่ดีนะครับ กระตุ้นภูมิต้านทานนะครับ จัดการกับเชื้อโรคนะครับ ตัวร้ายในร่างกายเรา ซึ่งเขาพบว่าคนที่มีผิวหมองคล้ำครับ มาจากตัวโปรไบโอติกหรือแบคทีเรียที่ดีในลำไส้ใหญ่เราเนี่ยลดจำนวนลงนั่นเองนะครับ เราก็เลยเติมตัวนี้เข้ามาให้ด้วย เพราะว่าพอเราทานเข้าไปแล้ว มันจะช่วยบำรุงผิวพรรณเราได้เนี่ยค่อนข้างดีเลยนะครับ ไม่ว่าจะให้ความชุ่มชื้นนะครับ ดูแลเรื่องการอักเสบนะครับ ช่วยลดนะครับ ตัวที่ทำลายคอลลาเจนนะครับ แล้วก็ยังช่วยนะครับทำให้เม็ดสีผิวเนี่ยของเราเนี่ย ดูสดใสขึ้นด้วยนั่นเองนะครับ กระบวนการของเขานะครับพอเราทานตัว สารตัวนี้เข้าสู่ร่างกายครับมันก็จะวิ่งไปสู่ที่ลำไส้ใหญ่พอวิ่งไปสู่ที่ลำไส้ใหญ่นะครับตัวร่างกายของเราเนี่ยครับมันก็จะมีการย่อยสลายออกมานะครับกลายเป็นสารที่มีประโยชน์นั่นเองก็คือทำให้เราเนี่ยไปกระตุ้นตัวโปรไบโอติกนะครับจนเกิดผลนะครับตามที่เราให้ฟังก็คือว่าโปรไบโอติกเพิ่มขึ้นภูมิต้านทานเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ตัวผิวพรรณของเราเนี่ยสดใสขึ้นนะครับฉะนั้นในเรื่องของสุขภาพเนี่ยมันเลยได้องค์รวมหมดเลยแต่หลักสำคัญคือมันได้ในเรื่องผิวของเราที่กระจ่างใสนั่นเองนะครับวิธีการทานล่ะครับเราจะทานยังไงให้เหมาะสมนะครับเราก็แนะนำว่าเราควรทานคอลลาเจนตอนท้องว่างครับหรือตอนก่อนนอนก็ได้นะครับครั้งหนึ่งประมาณ 1-2 ซองนะครับสูงสุดวันละนะครับ 4-6 ซองนะครับแต่ว่าถ้าคนทั่วไปถ้าผิวพรรณเราเริ่มดีแล้วได้ผลดีแล้วก็ลดลงมาเหลือแค่วันละ 1-2 ซองก็พอยกเว้นนะครับในรายที่ทานตอนท้องว่างแล้วเนี่ยมีอาการระคายเคืองของกระเพาะอาหารนะครับแนะนำให้เปลี่ยนมาทานพร้อมอาหารอาจจะทานแล้วทานอาหารตามหรือว่าทานหลังอาหารก่อนก็ได้ครับเมื่ออาการ การกัดกระเพาะของเราเนี่ยดีขึ้นหรืออาการโรคกระเพาะเราดีขึ้นนะครับก็ปรับมาทานตอนท้องว่างได้นั่นเองนะครับนี่ก็คือตัวคอลลาเจนพลัสครับ